ตอนนี้มีคนเอาไลน์ปลอมไปเปิดว่าออยรับสวิง รับเย็ด รับ
อืมเพื่อหลอก
ทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วหลอกโอนมัดจำไปก็หาย
ระวังโดนหลอกโอนมัดจำนะคะทุกคน ระวังกันให้ดีๆค่ะไอ้พวกเนี้ยร้ายกาจนะคะ ตอนนี้เฟซปลอม เพจปลอม แล้วก็ไลน์ปลอมเยอะมากนะคะ ตอนนี้เยอะมากๆ ระวังโดนหลอกก็ด้วยนะคะ ไปหลอกเอาเงินคนอื่นมา คนอื่นเขามาโทษออย ออยแล้วไม่ไม่รับผิดชอบนะคะ จะด่ากลับด้วยค่ะ ตอนนี้ออยไม่มีทั้งเฟซทั้งเพจนะคะ ออยปิดหมดทุกอย่าง ไม่ไม่ได้มาเปิดอะไรเลยค่ะ คนอื่นคือปลอมก็คือปลอมค่ะ อย่าไปฟังมันนะคะบางคนอะ ด่าอะไรก็ด่า ด่ากูจังเลยไอสัตว์เกลียดเหี้ยอะไรกูก็นักหนา อยู่ค่ะ วันนี้อยู่หาดจอมเทียนบรรยากาศโคตรดี ไม่ได้ดูเหนียงนะ ไม่ได้ดูเหนียงให้ดูหน้า ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศวันนี้ไม่มีแดด